จ้ำสายแลนนะครับจาก main หลักร้อยสายแล้วก็ลงไปด้านล่างนะครับ เพื่อที่จะใช้งานกับอีกหนึ่ง Router นะครับผมให้มันกระจายสัญญาณได้ครอบคลุมนะครับผมต้องขอบคุณนะครับพี่เพื่อนบ้านที่ใจดีนะครับ ก็มาย้ำสายแลนให้นะครับหนึ่งหนึ่งข้างนะครับ ก็จะเป็นข้างนี้นะครับผม สวัสดีครับเหน่งรัฐการครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมานะครับ นี่เดี๋ยวให้ตรงนี้จะมาร้อยสายแลนนะครับ เข้าท่อนะครับ แล้วผมเดินอินเทอร์เน็ตใหม่นะครับ ก็จะมี Router อยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็จะร้อยสายแลนลงมานะครับ มาที่เต้ารับจุดนี้นะครับ เพื่อที่จะมาจ้ำกับอ่า Router อีกเครื่องหนึ่งนะครับ เพื่อที่ให้กระจายสัญญาณเน็ตนะครับได้ดีขึ้นนะครับ ก็คือปกติอ่ะ จะมีสอง Router นะครับ แต่ว่า Router หนึ่งอ่ะมันจะเป็น sink ที่เขาเซตไว้ให้ก็จะเป็นแบบรับเหมือนเป็น hotspot นะครับ รับแล้วก็จ่ายไปนะครับ ก็คือสัญญาณมันก็ไม่ได้ไม่ได้เสถียรอะไรขนาดนั้น เราอยากให้สัญญาณมันเสถียรแล้วก็สัญญาณเร็วและแรงนะครับ ผมก็เลยต้องไปซื้อสายแลนแล้วก็มาเดินร้อยท่อใหม่นะครับ โอเคครับ ไปลุยกันเลยครับ ทำ สายร้อยเรียบร้อยนะครับ ก่อนที่เราจะเดินสายแลนจริงนะครับ ก็ เดี๋ยวจะเอาสายแลนนะครับกับ Router นะครับไป test ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเดินจริงนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาภายหลังนะครับ ไปกันเลยครับ แลนที่เรา test นะครับจาก Router ตัวแรก มา Router ตัวที่สอง นี่โอเค สายแลนเข้าใช้ได้ปกติแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเดินสายกันเลย ครับตอนนี้ก็ เดินสาย เสร็จเรียบร้อยนะครับผม นี่ ตัวนี้จ้ำแลนแล้วก็ร้อยสาย ขึ้นไปข้างบน เก็บสายเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เราจะเก็บสายด้วยนะครับไส้ไก่นะครับ ไส้ไก่เก็บสายให้มันเรียบร้อยนะครับนี่ครับเหลือแต่นี่ครับเราเดิน ร้อยสาย เดินปลั๊กหมดแล้วนะครับแล้วเหลือเก็บสีรอยเปื้อนนิดหน่อย แค่นั้นครับ Router ด้านล่างนะครับ ด้านบนก็เหมือนกันนะครับ ด้านบนก็จะเก็บสายด้วยไส้ไก่นะครับ ก็จะเก็บสายได้ประมาณนี้นะครับ นี่ เอาไส้ไก่มาเก็บสายให้มันดูเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ นี่สำหรับ Router ของ เอ ไอ เอส นะครับ ที่เราเดินแลน ลงไปด้านล่างนะครับ ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการเดินนะครับสายแลนนะครับร้อยลงท่อนะครับ เพื่อที่จะ จ้ำสายแลนนะครับจากเมนหลักนะครับร้อยสายแล้วก็ลงไปด้านล่างนะครับเพื่อที่จะใช้งานกับอีกหนึ่ง Router นะครับผมให้มันกระจายสัญญาณได้ครอบคลุมนะครับผมก็ การจ้ำสายนะครับต้องขอบคุณนะครับพี่เพื่อนบ้านที่ใจดีนะครับก็มาย้ำสายแลนให้นะครับหนึ่งหนึ่งข้างนะครับก็จะเป็นข้างนี้นะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ